สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ <coughs> ขออภัยครับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ตุล ลัคนาตุลประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ก่อนอื่นเลยตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไร แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ได้ค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ตุลลัคนาตุลประจำเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ Goodness Joy Lean election Openness Insights ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณถึงหมดความศรัทธาในตัวเองคะ อยู่ดีๆทำไมคุณถึงมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้น หมดแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง แกมีความรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับความรัก แต่บางครั้งตัวคุณเองเป็นคนที่มองโลกไม่ได้แง่ร้ายขนาดนั้น แต่เหมือนในตอนนี้คุณกำลังจิตตกกับสิ่งที่เกิดขึ้น และคุณกำลังสับสนว่าอ้าว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ผ่านมานั้นมันคืออะไรในเรื่องของความรัก พลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่าบางทีคุณก็ยอมรับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่บางทีคุณก็ยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆแกว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าการยอมรับหรือการไม่ยอมรับค่ะ แต่สิ่งที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลกำลังเผชิญ มันเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังเจอกับบททดสอบบางอย่างในชีวิต ซึ่งบางครั้งคุณคิดได้ บางครั้งคุณหาเหตุผลเจอ แต่บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกท้อถอย บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกไม่เข้าใจ บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ปัจเจกปัจจัยต่างๆในเรื่องของความรัก คุณอาจจะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของความรักที่มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด และคุณก็เจ็บปวดกันมามากๆ ในการที่ให้ใจในการที่ซื่อสัตย์หรือในการที่คุณให้ความรักสม่ำเสมอ แต่สิ่งที่คุณได้กลับเป็นความรู้สึกที่คุณต้องกำลังเผชิญกับความรัก หรือความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องพัง ทั้งที่คุณก็ยังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ตัวคุณไม่เคยทำอะไรผิดเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ทั้งที่คุณไม่เคยทำอะไรผิดเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่า อ้าว ทำไมคุณต้องได้รับแบบนี้ ไพ่ขึ้นว่าคุณกำลังจะท้อที่จะทำดีหรือ เอ่อ ทำแบบนี้กับใคร ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง แต่คุณมีความรู้สึกว่า แต่แก๊ปมองว่าคุณน่าจะเป็นแป๊บเดียวนะ หลังจากนั้นไม่นาน คุณก็น่าที่จะเปิดใจเปิดกว้างในความรู้สึกนั้นได้นะคะ ไพ่ขึ้นว่าคุณกำลังเผชิญปัญหาหรือเพิ่งผ่านปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดมากๆ มาในตอนนี้เหมือนคนเพิ่งอกหักกันนะคะ และเป็นช่วงจังหวะที่กำลัง healing หรือกำลังรักษาตัวเองอยู่ ความจริงบางอย่างมันอาจจะเป็นความจริงที่มันไม่มีอะไรรักษาได้นอกจากเวลานะคะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะและความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในอนาคต จะเป็นยังไงต่อไปแคปขอไพ่ด้วยค่ะ Energetic means Absence แล้วก็ healings เห็นไหม คือเหมือนไพ่ขึ้นว่าอยากให้คุณโฟกัส แล้วก็อยากให้คุณแบบ acceptance คืออยากให้คุณเหมือนแบบ เออ <laughs> ต้องตัดสินใจเลือกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแกมองว่าบางทีคุณต้อง จริงๆนะ เหมือนตอนนี้มันเป็นเวลาที่คุณต้องการรักษาตัวเอง ยังไงไม่รู้เนาะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ เหมือนคุณต้องเลือก เหมือนคุณ ต้อง ต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นน่ะนะคะ คุณเลิกคิดไม่ได้หรอกดาวเสาร์ แต่แกมีคู่ศัตรูพลัดพราก แต่แกมองว่าบางทีคุณอาจจะต้องใช้เวลากับมัน แล้วคุณจะเป็นยังไงต่อไปคะ ไพ่ขาบอกแกไปค่ะ Belongings Concentration บางครั้งการที่คุณลืมไม่ได้ไม่เป็นไร แต่บางครั้งการที่คุณตามไปตอแยหรือคุณไปสนใจหรือไปให้ค่ากับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้ ไฟมันส่องเนาะ ในสิ่งที่มันเป็นไปได้ แต่มันบางทีมันจะกลายเป็นคุณเหนื่อยหรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับไปง้อ หรือมีเกณฑ์ที่จะอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ด้วยนะ แต่แกมองว่ายังไม่น่าที่จะกลับมา ถึงกลับมาเป็นคุณที่โฟกัสเขา แต่เขาไม่ได้โฟกัสคุณนั่นเองนะคะ แกขอไพ่จากครูบาอาจารย์หน่อยสิคะว่า แล้วเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ ในตอนนี้ for now personal transformation become the the life Special practice บางทีเขารำคาญคุณด้วยนะ <laughs> แกไม่แน่ใจว่าคุณ ไปอะไรกับเขาในขณะที่คบกันหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องจริง แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าเขาโคตรอึดอัดแล้วเขาก็รำคาญมากๆเลยเพราะคุณเป็นคนที่ซ้ำแซะและคุณก็เป็นคนที่ พูดบางสิ่งบางอย่างไม่จบไม่สิ้นในความรู้สึกเขาจนบางครั้งเขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยพอเถอะบางทีจะพูดอะไรนักหนาพร่ำเพรื่อพร่ำเพรอจังเลยอะรู้สึกว่าแบบคุณเป็นคนที่พูดแต่การกระทำมันตรงข้ามกันอย่างเลย อย่างเช่นคุณพูดว่าไม่หึงหรอกไม่หึงหรอกแต่จริงๆอะคุณหึงมากเลยนะคะถึงถึงขั้นว่าแบบทำไมทำไมแล้วก็ชวนทะเลาะกันทุกครั้งไปจนตอนนี้เขามองว่าเขามองคุณนะแต่เขาก็ไปโฟกัสที่สิ่งอื่นเหมือนเขามีคนน่าจะเข้าที่ที่จะเข้ามาชอบเยอะเหมือนกันนะเพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆหน้าตาไม่เท่าไหร่ผิวพรรณรูปร่างไม่เท่าไหร่แต่โคตรมีเสน่ห์เลยนะคะคนคนนี้นะคะแล้วเขาก็มีคนที่จะมาชอบด้วยแต่ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าเบื่อในตอนนี้มากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละจะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เอ่อวันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะแล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขายขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้นแต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลยเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิดหรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะแก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดูอันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไงเวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวมย้ำนะคะแก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะแก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อน ว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะไม่ได้ขายกำยานไทยนะดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอมคนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะแก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี เอ่อ พระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตี ก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดี ก็ได้ พระแม่ พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้ จุดละปังมาก ยันทุกวันนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น ไลน์ แอดนะ เป็น คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็สั่งได้ ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ หกสิบ บาทนะคะ แพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลย กำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย